วันนี้เป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ หรือเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ของชาวไทย ที่บริเวณเฮือนสมปิ ที่ผมอาศัยอยู่ วันนี้ผมได้เอาพระลงตามจารีตประเพณีของชาวไทย เพื่อนำพระพุทธรูป รูปเหมือนของครูบาอาจารย์ทุกรูป ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ศรีจันทร์ หลวงปู่ชอบ หลวงปู่แหวน และหลวงพ่อกวิท อัญเชิญท่านลงมาเพื่อสรงน้ำในวันปีใหม่คือวันสงกรานต์ บริเวณที่ผมถ่ายอยู่นี่ก็คือเฮือนสัมมปิ ซึ่งเป็นสถานที่ประดิษฐานองค์พระพุทธรูป ไม่ว่าจะเป็นพระแก้วมรกต องค์พระพุทธรูปโสธร องค์พระพุทธรูปพระชินราช และรูปเหมือนขององค์เจดีย์พุทธคยา และนอกจากนั้นก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือองค์พระธาตุศรีสองลักษณ์ วันนี้ชาวไทยทั้งประเทศถือว่าเป็นวันสงกรานต์หรือวันปีใหม่ของชาวไทย ผมได้นำอัญเชิญพระสงฆ์ ผมได้อัญเชิญพระพุทธรูปลงมาเพื่อให้ครอบครัวได้มีโอกาสสรงน้ำพระพุทธรูป กิจกรรมนี้ผมจะปฏิบัติทุกปี สถานที่ที่ผมถ่ายทำอยู่นี้ก็คือเฮือนสัมมปิ ผมขออุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรทุกคน ขอให้ครอบครัวของผมมีความสุข ขอให้ญาติพี่น้องมีสุขภาพอนามัยแข็งแรง ผมขอให้เจ้ากรรมนายเวรมารับเอาส่วนกุศลที่ผมได้กระทำทั้งหมด และผมขออโหสิกรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรทุกคนที่คิดในสิ่งที่ไม่ดีกับตัวกับผม และผมขอภาวนา รับกรรมที่กับผมได้ประพฤติไม่ดีไม่ชอบ และสุดท้ายที่ผมจะขาดไม่ได้ก็คือการสรงน้ำพ่อสมัคร และแม่มุนทาที่ผมจะต้องปฏิบัติทุกปี วันนี้ถือว่าเป็นวันมงคลของชาวไทย ชาวไทยจะถือว่าวันที่ สิบสาม เป็นวันสงกรานต์ สิ่งไม่ดีงาม ด้วยใจวาจากาย หรือการกระทำที่ผิดพลาดมาก็ขออภัย ขอให้ได้รับแต่สิ่งดีๆ เข้ามาสู่ชีวิตช้างแกะสลักที่เห็นอยู่นี่นะครับ ก็จะมีทั้งช้างจากภาคเหนือ จากประเทศลาว จากประเทศพม่า ที่ผมได้เอามาไว้เป็นที่สักการะบูชา โต๊ะที่วางเป็นฐานสำหรับนำพระพุทธรูปและรูปเหมือนของหลวงปู่ต่างๆที่มาปฏิประดิษฐานอยู่บนณบริเวณตรงนี้ ก็คือไม้มะค่าทั้งต้น มีความหนาไม่น้อยกว่า ห้าถึงหก เซน เป็นท่อนไม้ท่อนเดียวที่อาจได้เลื่อยให้เป็นโต๊ะหมู่บูชาในสมัยพี่ควบ ที่ผมได้นำมาไว้ที่เฮือนสัมมปิแห่งนี้ และในและในอนาคตผมก็จะบริจาคไปที่วัดม่วงไข่ ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่ชอบ และในปีที่ผ่านมานั้น ผมได้ถวายพระบางเมืองเลย เหรียญปู่ชอบรุ่นแรก เหรียญหลวงปู่ศรีจันทร์รุ่นที่หนึ่ง หลวงปู่หลุยรุ่นที่หนึ่ง และขนายงาช้าง เพื่อให้หลวงพ่อขันตี ให้ท่านนั้นพิจารณาให้กับคนที่บริจาคในโรงพยาบาล ที่หลวงพ่อได้ดำริก่อสร้างขึ้นมาเป็นโรงพยาบาลของบูรพาจารย์ ผมได้ภาวนากับหลวงพ่อว่าถ้าใครบริจาคเกิน ห้าแสนบาท ก็ให้หลวงพ่อนั้นเป็นผู้พิจารณา ให้นำเอาสิ่งที่เป็นมงคลเหล่านี้ ซึ่งผมได้ถวายให้หลวงพ่อไปเพื่อไปกราบไหว้บูชา และทุกอย่างที่ในอยู่ที่เฮือนสัมมปิแห่งนี้ ในอนาคตผมก็จะถวายไปที่พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ชอบที่วัดป่าม่วงไข่ ตำบลสารตม อำเภอภูเรือต่อไป สาธุ บุญกุศลที่ทำในวันนี้ ผมขอแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรทุกคน สาธุ สาธุ สาธุ